สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันเนาะ มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อนี้วัน วันเสาร์เนาะวันเสาร์วันที่หกเดือนเจ็ดจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดจ้ากลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยเม็ดเดียวของวันที่หก วันเสาร์มื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของมื้อวานกันก่อนจ้าสำหรับฮานอยเม็ดเดียวของวันศุกร์ วันที่ห้าจ้า เด่นไปที่ห้าวิ่งลูดจ้า สำหรับผลรอบแรกเฉพาะกิจหนึ่งศูนย์หนึ่งล่างศูนย์หกอ่าเฉพาะกิจพลาดไป สำหรับรอบพิเศษเจ็ด เก้าสองล่างศูนย์หกอ่าพิเศษพลาดไป รอบปกติจะสามตัวบนคือ เจ็ดสามห้าเข้าไปที่ห้าสามเน้นผิดตัวจ้ะมาตัวกลับเด่นห้าวิรุณห้ามา สำหรับสองตัวล่างรอบปกติจ้าเจ็ดสองผ่านไป รอบ Vip จ้าบน เจ็ดห้าหนึ่งห้าหนึ่งเข้ากันไปตรงๆเน้นผิดตัวอีกนะ สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้จอยเน้นผิดตัวแล้วจ้า หาสามหาหนึ่งเนาะ จอยเน้นหาสองหาแปดหาเก้าห้าหก เด่นหาวิรุณหามาจ้าจับมาตรงๆห้าหนึ่ง Vip บนสำหรับสองตัวล่าง Vip หนึ่ง สองผ่านไปสำหรับผลสรุปแนวทางฮานอยเม็ดเดียวมือวานวันที่ห้าตามนี้เลยจ้ะแนวทางของเรามาสองน้อยจ้ะ อ่ามือวานนี่ หนึ่งวันที่สี่หนึ่งมาเต็มเลยนะจ๊ะมื้อนี้ หามาเนาะจับมาหาของเรามาสองน้อยจ้ะ รอบปกติแล้วก็ Vip จ้าก็ตามนี้เลยใจยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางของแอดจอยด้วยนอกจากสำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากกับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันเสาร์วันที่หกจ้าก่อนสิไปรับชมกะขอฝากด้วยล่ะค่ะนอกจากฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละ หนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้เด่นไปที่สี่วิ่งรูดจ้ะ เด่นตัวเดียวจับให้แปดคู่จ้าจับให้มี สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามจ้า สี่สามก็เกือบดันไปเขียนสี่ห้าซะละ สี่สามสี่สอง สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสำหรับตัวจับคู่เม็ดเดียวมื้อนี้สำหรับตัวเน้นจ้าวันนี้ขอเน้นไปที่ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ตามด้วยสี่หก อ่ะ ฮานอยเม็ดเดียวนี่ก็คือสี่น้อยจ้าเฉพาะกิจถึง Vip เลยจ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบได้มื้อนี้กะ จุดไว้แค่ไว้ฟางนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบแล้วก็จังคอยตามเนาะรับชมไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันจ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า